และรอบนี้ เรามีทีมนะเรานี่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 มีตอนที่สามอีกเข้าใจไหมตอนที่สามมาตอนที่สาม ตอนที่สามมาหรือยังตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายมันก็ตอนที่สามหมดแล้ว เอามาอยากตายใช่ไหมฮะเดี๋ยวจัดให้ เตะเป้า จากนั้นกระทืบผลัก เออไปนี่ไปนู่นเลยนี่งงดิ นี่หักศอกไปสิ เก่งมาก โกงเหรอโกง ช่วยมาช่วยหน่อยดิ นี่เราเราเปลี่ยนเป็นตัวไททันเกาะแล้วนะครับ นี่ เป็นทีมว่าเป็นทีม เป็นทีม นี่อะไรเนี่ยเอาเฮ้ย ยออ๋อมันเปลี่ยนนี่ เราจะหนึ่ง เย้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  นี่กระทืบ กระทืบกระทืบ พี่ไปเลยเอาเลยเอาเลยเอา มือตบ จับไปนี่ ผู้ช่วยช่วยหน่อยปีนขึ้นไปนะ เนี่ยผู้ช่วยปีนมาผู้ช่วย แล้วผู้ช่วยก็นี่โอ้เจ็บใช้ได้เลย เนี่ยนี่ โอ้ยเตะเตะโอ้ทำอะไรทำอะไร นี่นะ โอ้นี่ดูเดือดมากอะ ดูเดือดมากดูเดือดมากโอ้ย ลงมาลงมา นี่ โอ้ยโอ้ยมันทำเรา มันทำเรา โอ้ยเราจะแพ้ไม่ได้เลย นี่ เดี๋ยวต่อยเลยโอ้ โอ้โอ้ ทำอะไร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  ไปนู่นเลย อืมตกงาน โอ้นี่โอ้โห โอ้ยนั่นถึงกับพัง คุณดูบอกไม่อ่ะ เย้ ลาแล้วบ๊ายบาย